ลีน่าจัง เปิดใจครั้งแรกตกเป็นเหยื่อเครียดถูกรุมด่าร้องไห้จนจมูกเน่า กรณีข่าวร้อนที่ชาวเน็ตจับตามอง แจงประเด็นกระชากวิกแพรรี่ไพรวัลย์แค่หยอกรักเหมือนลูกสาว ล่าสุดมาเป็นแขกรับเชิญรายการสับประเด็นทุกวันอังคารพฤหัสบดีเวลา 16 นาฬิกา เป็นต้นไปทาง PPTV ช่อง 36 โดยเคนโดเกรียงไกรมาจับเข่าสัมภาษณ์ในรายการเป็นที่แรก หลังจากโร่แจ้งความกลับคู่กรณี เมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาแม่ลีน่าจังไปทำอะไรมา เมื่อวานแม่มีไปแจ้งความแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตร3กระทงอย่างแรกเลยคือ 1. หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา 2. ละเมิดกฎหมาย PDPA เอารูปแม่ไปโพสต์ในเพจของเขาโดยที่แม่ไม่ได้อนุญาต และ 3. ขู่เข็นให้ตกใจกลัวเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่เกรงใจมดดำเขาซัดกลับแล้ว นอกจากนี้ยังมีคนโพสต์ข้อความว่าจะมาชกแม่ให้จมูกแม่ทะลุอีกครั้งหนึ่ง กระแสมันแรงมาขนาดนี้แล้วแม่คิดว่าแม่จะออกมาขอโทษไหม แน่นอนว่าไม่ค่ะ อยากให้ทุกคนรับรู้และเข้าใจว่ามันคือการแสดงวันนั้นพวกเขาวางแผนจัดฉากไว้หมด แม่คือเหยื่อเพราะแม่ไปในฐานะแขกรับเชิญไม่ใช่เจ้าของรายการ แล้วแม่อายุ 64 แล้ว จริงๆมันคือสคริปต์หรือไม่ ไม่มีสคริปต์เล่นกันสดๆ เราด่ากันเป็นมุกเป็นการแสดงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นกระแสอยู่ แม่ก็ด่าเขาเขาก็ด่าแม่เหตุการณ์มันสนุกสนานไม่มีใครมาทะเลาะกันทีมงานก็หัวเราะ พอแม่เข้าฉากเข้าไปก็ไปเต้นกับเขาแบบที่ทุกคนเห็นกันแล้ว หลังจากที่แม่กระชากวิกเขาก็ไม่ได้ร้องไห้ เขาโกหกว่าร้องไห้ซึ่งไม่เป็นความจริง ความจริงแม่เห็นเขาเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ มันน่ารัก แม่ไม่มีลูกสาวอยากจะหยอกลูกสาวแรงๆแค่นั้นเองไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่โต ลีน่าจังออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แล้วพอมันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นแม่ลีน่าเครียดไหม เครียดสิเครียดมากแม่ร้องไห้จนจมูกแม่เน่าพอแก้จมูกแล้วเวลาร้องไห้มันทำได้แค่ซับตรงจมูกเบาๆ มันอาจจะติดเชื้อจากเชื้อโรคในน้ำมูกทำให้เจ็บมากเครียดจนอยากจะฆ่าตัวตายแต่ไม่ได้แปลว่ายอมรับ แต่เพราะงงว่าเราก็ไลฟ์กันปกติแต่ทำไมมาเป็นแม่ที่ตกบันไดพลอยโจรโดนชาวเน็ตด่าอยู่ฝ่ายเดียว